Audio Jungle.
หน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะการประดิษฐ์ของใช้ที่เป็นเอกลักษณ์ไทย 2.1 การประดิษฐ์ของใช้ที่เป็นเอกลักษณ์ไทยนักเรียนสังเกตนะคะอันนี้มาลัยเกลียวรัก มาลัยห่วง มาลัยห่วงรักกีบล้วน มาลัยซี่เกลียวกลมมาลัยกระดูกงู จากทั้งหมด4ตัวอย่างนี้นะคะนักเรียนจะสังเกตว่า4ตัวอย่างนี้จะไม่เหมือนกันเลยนะคะอันนี้เป็นเอกลักษณ์ ทีนี้ความหมายของมาลัยมาลัยหมายถึงดอกไม้ที่ประดิษฐ์แบบไทยชนิดหนึ่งที่นำมาร้อย กรองให้เป็นพวงเป็นสายหรือเป็นเส้นด้วยการคัดสี ขนาดของดอกไม้กลีบดอกไม้การตัดเจียนใบให้เป็นรูปทรงคล้ายกับกลีบดอกไม้ร้อยเรียงเข้าด้วยกันให้เป็นรูปทรง ลวดลายสีสันสวยงามนำไปผูกต่อกับอุบะหรือส่วนเสริมที่มีลักษณะเหมาะสมกับการแต่ง นักเรียนมักเรียกดอกไม้ประดิษฐ์นี้ว่าพวงมาลัย พวงมาลัยเป็นเอกลักษณ์ของไทยอย่างหนึ่งที่ทั่วโลกจำเป็นต้องรู้จักกันดีนะคะแล้วก็ไม่มี ที่อื่นที่ใดหรือว่าที่ไหนสามารถลอกเลียนแบบเอกลักษณ์ของไทยได้มาลัยเป็นเอกลักษณ์ที่เป็นสัญลักษณ์ที่ทำเป็นควบคู่กับการสวัสดีของคนไทยการแสดงการต้อนรับของชาวต่างชาติที่สนามบินการเข้าสู่โรงแรมที่พักโดยการคล้องพวงมาลัยพวงดอกไม้นานาชาติจึงรู้จักเอกลักษณ์ฝีมือการร้อยดอกไม้เป็นพวงมาลัยชาติที่ชาติอื่นชาติใดในโลกทำไม่ได้นะคะประโยชน์ของพวงมาลัยก็คือเพื่อการดำเนินชีวิตแบบไทยเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตการสืบสานวัฒนธรรมไทย วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการร้อยมาลัยนั้นส่วนใหญ่จะใช้ดอกรักนะคะ ดอกรักดอกมะลินักเรียนรู้จักดอกมะลิไหมคะมะลิมีหลายชนิดนะคะอาจจะเป็นมะลิลาหรืออาจจะเป็น มะลิ ชนิดต่างๆนะคะนอกจากนี้ยังมีการใช้ดอกพุธเห็นไหมคะอันนี้ดอกพุธนะคะฉะนั้นดอกพุธกับดอกมะลิจะค่อนข้างที่จะมีลักษณะเหมือนกันเพียงแต่ว่าดอกมะลิจะให้กลิ่นที่หอมกว่านะคะ ดอกบานไม่รู้โรยอันนี้ก็คือส่วนที่นักเรียนต้องเอานำไปใช้ในการร้อยมาลัยนะคะดอกบานไม่รู้โรยนะคะ ต่อมานอกจากดอกบานไม่รู้โรยแล้วนะคะนักเรียนยังสามารถ กลีบดอกไม้ที่นิยมนำมาร้อยมาลัยนะคะเราใช้กุหลาบมอญเป็นดอกไม้พื้นบ้านดั้งเดิมที่ปลูกไว้ประจำเกือบทุกบ้านแต่ในปัจจุบันนี้เริ่มหายากแล้วเราจึงเปลี่ยนมาใช้เป็นดอกกล้วยไม้นะคะกลีบดอกกล้วยไม้ พันหวายสีขาวเขียวชมพูม่วงนิยมนำมาร้อยมาลัยมากขึ้นเท่าๆกับดอกกุหลาบมอญที่กลีบดอกมีความแข็งแรงกลีบดอกกุหลาบ กลีบดอกทุกกลีบสามารถนำมาร้อยมาลัยได้ทั้งหมดนะคะอันนี้ก็คือเป็นกลีบดอกนะคะต่อมานะคะใบที่นิยมนำมาใช้ในการประกอบมาลัยใบที่เรานิยมนำมาใช้ในการประกอบมาลัยก็เช่นใบแก้วนะคะ ใบแก้วใบตองนะคะเอามาใช้นำมาประกอบกับ พวง มาลัยนะคะเช่นอันนี้นะคะ กิ่งแก้วที่ใช้ในการประกอบมาลัยจัดตกแต่งมาลัย ตัวสัตว์นะคะก็จะใช้อุปกรณ์ที่เป็นดอกแก้วสีเขียวปักเข้าไปด้วยนะคะต่อมานะคะวัสดุที่ใช้สอยที่ใช้ในการร้อยมาลัยนะคะวัสดุที่ใช้ในการร้อยมาลัยที่สำคัญก็คือ1มีเข็มนะคะเข็มก็จะแบ่งออกเป็นเข็มมาลัยเข็มอุบะเข็มมือ2กรรไกรมีดและคีมกรรไกรมีดและคีมนะคะก็ต้องใช้ต่างชนิดกันนะคะ3ก็คือแกนมาลัยและสายอุบะ4ก็คือวัสดุเสริมต่างๆเช่นกระมังถาดผ้าขาวบางหรือกระบอกฉีดน้ำเป็นต้นนะคะ ประเภทของพวงมาลัยนะคะประเภทของพวงมาลัยมีแบ่งออกเป็นด้วยกันทั้งหมด3ลักษณะดังนี้นะคะลักษณะที่1นะคะมาลัยตามหน้าที่การใช้สอยมาลัยตามหน้าที่การใช้สอยนี้เป็นมาลัยเป็นพวงมีลักษณะตรงกับงานนะคะเช่นใช้ทูลเกล้าถวายพระมหากษัตริย์หรือมอบให้แก่ประธานในงานหรือใช้ คล้องมาลัยบ่าวสาวนะคะมาลัยของชำร่วยอันนี้ก็คือมาลัยที่ใช้ทำตามหน้าที่การใช้สอยนะคะ2มาลัยตามรูปแบบการร้อยมาลัยตามรูปแบบการร้อยนี้หมายถึงมาลัยที่ ร้อยมาลัยตามผังงานที่ตั้งชื่อให้นะคะซึ่งตรงกับวิธีการร้อยลักษณะแบบใดแบบหนึ่งซึ่งประกอบไปด้วยหลายรูปแบบก็ได้นะคะมาลัยนี้เป็นพื้นฐานนิยมที่ใช้กันมากที่สุดนะคะได้แก่มาลัยซีกนะคะมาลัยกลมมาลัยแบนและก็มาลัยตุ้มนะคะต่อมามาลัยลักษณะที่3นะก็คือ ลักษณะของมาลัยตามลักษณะโครงสร้างการประกอบมาลัยนะคะเช่นการร้อยหรือการประกอบมาลัยที่แสดงถึงสัญลักษณ์หรือรูปแบบที่เหมือนสัตว์สิ่งของเครื่องประดับเครื่องตกแต่งและมักจะเรียกว่ามาลัยตัวสัตว์มาลัยลูกโซ่มาลัยเปียมาลัยเถามาลัยชายครุยมาลัยดอกไม้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็คือลักษณะของมาลัยนะคะทีนี้นี่นอกจากลักษณะของมาลัยแล้วนะคะ คุณลักษณะของที่ผู้จะมีการสืบสานมาลัยที่ดีนะคะ จะต้องมีคุณลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือ 1 ต้องมีการศึกษาวัฒนธรรมรูปแบบวิธีการประดิษฐ์มาจากผู้ที่รู้นะคะ หรืออ่านจากหนังสือตำราและแรงงานตลาดแรงงานตลาดมาลัยต่างๆนะคะ 2 ก็คือมีการประดิษฐ์เลียนแบบฝึกทักษะการร้อยมาลัยและการสร้างกิจจนิสัยที่ดีในการเลือกใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดและใช้เวลาอย่างคุ้มค่านะคะแบบส่วนที่ 3 ก็คือมีการออกแบบต่อยอดเพื่อให้เกิดแนวคิดสร้างสรรค์โดยคำนึงถึงสังคม เศรษฐกิจ วัฒนธรรม ศิลปะ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ข้อต่อไปก็คือมีการประเมินผลงานด้านความเรียบร้อย สวยงาม ประณีตทนทาน การใช้งานการดูแลรักษา การปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องให้ดีขึ้นนะคะ การออกแบบเพื่อการทดแทนที่คุ้มค่ากับงบประมาณเวลาการรับผิดชอบในสภาพแวดล้อมที่คุณลักษณะที่มีการอนุรักษ์เอกลักษณ์เมืองไทยที่ยั่งยืนนะคะ และเป็นผู้ที่มี ความฟื้นฟูในการอนุรักษ์ส่งเสริมพัฒนาศิลปะ การร้อยมาลัยเพื่อให้ยั่งยืนและการวางแผนประกอบธุรกิจ อาชีพการงานหรือการประกอบพวงมาลัยได้อย่างเป็นระบบนะคะ ทีนี้การ ร้อยมาลัยนั้นเป็น สิ่งสำคัญเป็นเอกลักษณ์ของชาติ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าลงจากเครื่องบินเราก็จะมีการคล้องมาลัย เข้าโรงแรมต้อนรับแขกต่างบ้านแต่เมืองก็จะมีการคล้องมาลัย ทีนี้การคล้องมาลัยหรือการทำมาลัยนั้นขึ้นอยู่กับ ลักษณะหรือประเภทการใช้งานนะคะ แบ่งเป็นลักษณะต่างๆ มาลัยเป็นของคู่กันกับเอกลักษณ์ไทย ฉะนั้นนักเรียนถ้ามีความสนใจก็ควรจะสืบสานมาลัยไว้นะคะ